สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องของลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้เป็นสภาพกล่องนะ ของข้างในแพ็คมาไม่ค่อยแน่นหนานะคะ ยังขยับได้อยู่ ของอาจจะแตกหรือว่าเสียหายเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน ตัวนี้สีจอเพี้ยนนะคะ ชาร์จไฟเข้า ศูนย์จุดเก้า ตัวนี้ลูกค้ามีซิมทูมานะคะ ลูกค้าไม่ได้เขียนรายละเอียดอะไรมานะ อันนี้เป็นสภาพรอบเครื่อง กล้องหลังมีฝุ่นเข้านิดหน่อยนะคะ ทีนี้จะเป็นสภาพรอบเครื่องนะคะหน้าจอแตกสีเพี้ยนไปเลยนะ โอเค สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตสามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ